นะทุกคนนี่ น้องชาลิฟเล่นฟีฟายนะครับ ไหนดูหน่อยขอดูหน่อย นี่เกมฟีฟายนะทุกคน นี่เรามาดูกันนะครับฝีมือเด็กบ้าอายุกี่ปีหรอ
2 ปี
ช่องปีกี่มา
เอ๊ะ
นี่เข้ามาแล้วนะครับทุกคน ดูนะครับดู เด็กคนนี้เล่นฟีฟายนะทุกคน นี่เล่นกับแท็บเล็ตด้วยนะทุกคน นี่ดูสิเอากับเขาสิเด็กอัจฉริยะ นี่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  นะครับนี่ตอนนี้รอเข้าเกมนะทุกคน นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคน นี่ บรรยากาศก็แบบนี้นะทุกคน นี่เดี๋ยวถ่ายคลิปไปชมกันเลยก้าวแล้วไม่เบา
ก้าวเลย
ในอันมาแรกกับกองก่อน นี่ก้าวเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะยิงได้กี่ตัว นี่ เบาหนังไอ้เหน่งตา
ตู้ยังวิตตา เฮ้ยแต่คนกันแต่คน
นี่ดูนะครับดูนะครับ นี่ดูความ
มีดฮักกัน
นี่กำลังกระโดดล่มลงแล้วนะทุกคนนี่โดดแล้วนะครับกระตุกล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเด็กจริงๆนะทุกคนนี่คือน้องชาลิฟนะครับเด็กปั้นของพี่โบ๊ทกับน้องข้าวหอมนะ นี่เรามาดูกันนะครับว่าฆ่าได้กี่ตัว เบาจะยิงได้กี่ตัวหรอนี่เบา
เรานี่ได้ยิงได้ต้องตัวแล้วก็3ตัวแล้วก็ยิงได้4ตัวเยอะ ตัวเดียว
นี่นะครับกำลังจะกระโดดลงแล้วนะทุกคน น้องข้าวหอมจ๋า นี่ลงไปแล้วนะครับได้ปืนหรือไม่เบา
ได้ดิยังไม่ได้ดิ
ยังไม่ได้ที่นะครับตอนนี้กำลังหาปืนทุกคน ได้หรือไม่
ได้ปืนเล็ก
ได้ปืนเล็กนะนี่รู้หมดนะครับปืนเล็กปืนใหญ่นะ นี่ดูนะทุกคน
แล้วฉลาด
ได้ปืนใหญ่หรือไม่
ได้แล้ว
ได้แล้วปลอมหรือไม่ปลอมลบหรือไม่
ยังก็หน้าห้อง
กล้องก่อน นี่นะทุกคนดูนะครับดู เด็กคนนี้ เอาไงล่ะ
แต่ก็
นี่ดูนะครับว่าเขาจะคิวได้กี่ตัว นี่ดูนะ อนาคตเกมเมอร์แน่นอนเลยทุกคน
เหม็นอะไรอ่ะ
นี่ดูนะครับใช้ทุกนิ้วนะครับนิ้วชี้บ้าง นิ้วโป้งบ้างนะทุกคน นี่ เอาสิเอาสิ นี่ดูท่าเล่นก่อนนะครับดูท่าเล่นก่อนยกคงยกขาด้วยนะทุกคนไม่ธรรมดานะนี่ ยิงแล้วนะครับยิงกันแล้วนะครับปะทะกันแล้วนะทุกคน
ไม่ได้บ่เอาตูนแป๊บนึง
อ๋อบ้าไม่ยิงที่เลยเกียวไม่เจอที่เหรอ
ไม่ใจ บ่เอาตูน
เอาหลกซุนอ๋อ
โอเค
ดูทุกคนดูทุกคน นี่เล่นคล่องมากแล้วทุกคนเด็กคนนี้
เดี๋ยวตาพี่หอมเล่นด้วยนะแป๊บนึง
เจอหรือไม่เปล่า
ยังไม่เจอ
ไม่เจอที่นะครับไม่เจอที่
เดี๋ยว
ของเกม
ผม ลงเลยละข้าคนตาย10 คนแน่ เอาละมาแข่งกันนะชาลิ แข่งไหม
นี่คนนู้นก็เล่นนะครับคนนี้ก็เล่น
ไม่หนูไม่ได้เล่นฟรีไฟ
โอ้นี่ปืนไหม ปืนไหมหมด
อันนี้ปืนไม้นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายน้องชาลิฟก่อนข้าวหอมเดี๋ยวแป๊บนึงเธอ
โอเค
นี่ดูนะครับดู skill นะครับดู
เดี๋ยวชาลิมาเล่นของน้อง
skill ดู skill
ชาลิเดี๋ยวเล่น
เล่นกับ iPad ด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าเล่นกับโทรศัพท์ธรรมดานะ นี่ความยากมันอยู่ที่ iPad นะ นี่ดูดิดู skill นะครับ
สามชั้นที่
skill การใช้นิ้วนะครับทุกคนนี่
นะ สามชั้น
เฮ้ยมีเจียงยิง
มีเสียงยิงมีเสียงยิงมีเสียงยิงนี่เจอก็เจอแล้วนะครับก็เจอแล้วนะครับดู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  ดูทุกคนดูทุกคนจะ kill ได้หรือเปล่าทุกคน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 ลุ้นลุ้น รับก่อนรับก่อนเร็ว
ไม่รับบอลยิงโอ
นี่ตาย้ไหม
ยตายเลยอ่ะ
นี่ฆ่าได้หนึ่งแล้วนะครับทุกคนสุดยอด นี่ นี่นี่ดูดิดูดิ ได้เบามาเลยก่อนนี่
นี่
นี่ยืนยันเดี๋ยวไอ้เลขก่อนนั่นยืนยันนะครับหนึ่งนะ นี่ นี่เอาดิเอาดิ
ใกล้มาก็ตาย
นี่ ดูนะครับดู
เดี๋ยวก่อนปั๊มยาก่อน
นี่ ปั๊มยาก่อนนะครับนี่เด็กเทพนะทุกคน นี่ ลูกปอเบิ้ลไหม ลูกปอปาเบิ้ลไหมลูก มันไหม
มัน
นี่ดูนะครับล่าไปหนึ่งแล้วนะทุกคน นี่ดู skill การใช้นิ้วมือทุกคน นี่ ดูนะทุกคน อย่างเทพเลยทุกคน นี่ดูเอาเอง ฆ่าได้หนึ่งตัวนี่ถือว่าฝีมือแล้วนะครับทุกคนผมยังฆ่าไม่ตายเลยนะครับบางทีเล่นนะ นี่ ดู skill นะครับดู skill ดู skill ขั้นเทพทุกคนนี่อัดไปฟังโม้กันไปฟังครับทุกคน
เฮ้ยมีเจียงจริง
มีเสียงยิงนะครับนี่ฟังเสียงด้วยนะทุกคน นี่
เอาของก่อนแป๊บนึง
เขาเอาของก่อนนะครับนี่เอากล้องก่อนแป๊บนึงจังหวะ นี่ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนกัน
นี่มีคนด้วยนะครับนี่ skill เทพนะทุกคน นี่ลุยอีกแล้วครับลุยอีกแล้วครับลุยอีกแล้วครับลุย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 
ก็ไปแล้วนึง
นี่ ฆ่าไปแล้วนึงใช่ไหม
ไม่ตาย
นี่เป็น 2แล้วนะครับทุกคน นี่ให้ดูว่ายืนยันนะครับได้ยืนยันนะครับว่าเป็น2แล้วนะทุกคน นี่
จบ
ซ้ำศพด้วยนะครับนี่2แล้วนะทุกคน ขั้นเทพนะครับล่อไป2แล้วนะ โหดเกิน <laughs> นี่นะครับดูวิธีการเล่นนะครับผมยังแพ้นะผมบอกตรงนะ ผมสู้เขาไม่ได้นะครับ นี่2แล้วนะทุกคนเหลืออีกดู32คน คิวไป2นี่ ดูนะครับดู สุดจัดนะครับสุดจัดเลยขอบอกเลย อนาคตเกมเมอร์แน่นอน นี่ ดูนะครับดู ก็ปิดเสียงให้ป้าหน่อยครับเอาหูฟังออกก่อน นี่นะครับดูนะครับจะมีตัวที่3หรือเปล่านะครับจะมีตัวที่3หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับทุกคน มีไหมบ่าวตัวที่3
มีสองคน
มี
เอาเข้าไปแล้วนึง
บ้าก้าไปเร็วจ้องเราบ้ายิงคนที่3ได้ไหมนี่
ได้ไหมเนี่ย
เขามีโอกาสได้สูงนะครับนี่
ต้องหาคนก่อน
หาคนด้วยนะครับทุกคน นี่
เฮ้ยนี่
มาแล้วนะครับมาแล้วเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับดูนะครับจะแต้มจะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่ดวลกันแล้วครับดวลกันแล้วครับ
มาแล้วมา
3แล้วนะครับทุกคนนี่ดูสกอร์ขึ้น3แล้วนะทุกคน นี่เอาสิเอาสิเอาสิ จัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับตัวตึง Free Fire เลยนะครับนี่ ได้ดูขนาดความเล็กนะครับนี่ดู นี่เล็กกว่าน้องข้าวหอมนะทุกคน นี่ดูถ้าไม่เชื่อ ตอนนี้คิวไป3แล้วนะครับเด็กคนนี้ฝีมือไม่ธรรมดา นี่ คิวไป3นะทุกคน เรามาดูกันนะครับว่าคิวกี่ตัว อยากจะให้ดูวิธีการเล่นนะครับอาจจะไม่เห็นภาพชัดเจนนะครับแต่อยากให้ดูวิธีการใช้มือ ในการเล่นนะทุกคน นี่
ไม่ได้ กลัว
ดูนะครับล่อไป3แล้วนะทุกคน นี่ดูการลากนิ้วนะครับอาจจะดูรุงรังหน่อยนะ
เฮ้ยระเบิด
แต่ก็
ระเบิด
ระเบิดเหรอ
ได้ แต่สีแดงนี่คือระเบิด
นี่รู้หมดนะครับระเบิดอยู่ตรงไหน เอากับเขาสิครับ
เฮ้ยมีคน
มีคนอีกแล้วนะครับทุกคนมีคน <laughs> วิ่งหนีครับตอนนี้ วิ่งหนีนะครับกำลังหาอยู่นะครับนี่เจอกันแล้วครับเจอกันแล้วครับปะทะแล้วทุกคน คิวที่4คิวที่4ทุกคน คิวที่4แล้วทุกคน คิวที่4นะครับโว้ สุดจัดในย่านนี้นะทุกคนเอาสิเอาสิ เอาสิ4คิวแล้วนะทุกคน ปั๊มยานะครับตอนนี้ปั๊มยาโอ้ย นี่ค่ายเกมต้องดึงตัวแล้วนะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้คิวที่4นะคนเหลือ23คนนะครับจำนวนผู้เล่นเหลือ23 user
ไปหาเอดอบก่อน
นี่ไปหา airdrop อีกนะครับนี่
เอดอบโดนวง
ดูหมดนะครับ airdrop อยู่ในวงใช่ไหมเปล่า
ใจวงมาแล้ว
วงมาแล้วนะครับวงมาแล้ว
วงบีบ
วงบีบเหลา
ใช่วงบีบ
วงปีบนั้น
บีบเบาไหม
ไม่ได้ค่าเบา
ไม่ก็คือถ้าโดนตัวมันก็จะลดเลือดน้อย
ลดเลือดน้อยบ่มีนี่
ใช่
เบามียาอยู่เบอร์
ชาลิฟมียาอยู่ไหม
มีอยู่
โอเคถ้ามียาปั๊มได้ แต่ว่าต้องให้ทันถ้าไม่ทัน สีแดง
ล่อไป4คิวแล้วนะทุกคน นี่ดูนะครับดูนะครับจะจบที่กี่คิวนะทุกคน นี่ทุกคน เด็กประมาณ3ขวบนะทุกคน3ขวบนะไม่เกิน4ขวบนะ นี่
เราต้องไปกันก่อนเราต้องไป
อย่างนี้ก็4ขวบนะครับผมจำอายุก็ไม่ได้แล้วนะ อยู่ประมาณ3ถึง 4ขวบมาแล้วมาแล้ว
โอ้ วงปีมา
อะไรอ่ะ
วงปีมาเฮ้ยมีคนนี้
วงบีบ มีคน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 
มีคน
ขนอนนะคะ
วิ่งนี่
วิ่งนี่
โคตรกากเลยผมอยาก
ก็วิ่งนี่เบา นี่ก็วิ่งนี่นะ
เฮ้ยมาแล้วมานี่
คิวที่5แล้วนะครับทุกคน นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับ5คิวแล้วนะทุกคน5คิวแล้วนะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะทุกคน
เฮ้ยตรงนั้นมี
มีอีกนะครับมีอีก
จะสร้างอะไรไป
นี่นะทุกคน แต้มที่6จะมาหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาจะได้ที่1นะครับเรามาดูกัน นี่
นี่มันยังแสง
ดูนะครับดู
ดูก่อนยังแสง
6คิวทุกคน
ยุ่งแสง
นี่6คิวทุกคน6คิวแล้วนะ
ไอ้ศูนย์หมด
ต้องเรื่องแสง
โอ้
7คิวทุกคน7คิวแล้วทุกคน7คิวแล้วนะ ฝีมือไม่ธรรมดานะทุกคน7คิวนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยร้องเลยนะครับผมร้องเองเลยนะครับโอ้ ดูนะครับดูนะครับ7 kill แล้วทุกคน ดวลตัวต่อตัวนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ8 kill ทุกคน8แตกแล้วนะครับ8แล้วนะทุกคน8แล้วนะครับ
ลองดูซิว่าใครจะชนะ
8แล้วนะครับตอนนี้เหลือ9คนนะครับตอนนี้เหลือ9คนนะครับมาดูนะครับว่าเขาจะได้ที่เท่าไหร่
โอ้
ที่หนึ่งต้องมาแล้วแหละ
9คนแล้วนะครับ9คนนี่9 kill แล้วนะทุกคน
ก็10แล้ว
เกือบ10แล้วนะครับนี่
แค่11คนนี้ก็คือ
ตอนนี้เหลือกี่คนแล้ว
เหลือ8เหลือ7คนแล้ว
ถ้า7ก็ต้องเหลือลดไป1เพราะรวมชาลิฟไปด้วยนะ
ก็เหลือ6คน นี่ดูนะครับ แต้มที่10ขึ้นไหมครับสกอร์ที่10ทุกคน สกอร์ที่10มาแล้วนะครับทุกคน10 kill นะทุกคน10 kill นะ
5คนสุดท้าย
11 kill ทุกคน11 kill นะทุกคน11 kill นะ เหลือ3คนสุดท้ายแล้วทุกคน12 kill ทุกคน12 kill โหด13 kill ตอนนี้13 kill ทุกคน
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน14ได้ไหม14 14 14 14ตัวสุดท้ายทุกคนเร็ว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 14คนทุกคน โอ้โห เบาตบมือตัวเองดิเบาแล้วมาดูหน่อยเอาถือหน่อยเบา นี่
เย้ รีบเดี๋ยว
เล่นเรา
โอ้14 kill
เอาอันนี้เล่นในนี่เดี๋ยวเพิ่มในนั้น